พี่เอาลาเต้ครับ มีเม็ดให้เลือกมาหรือว่า
มีเม็ดขี้ชะมด
หลักๆขี้ชะมด
แล้วก็เบนค่ะ แล้วก็เบนอาราบิก้ากับโรบัสต้าของทางร้าน แล้วก็อาราบิก้า100%เคยอยู่ร้านกาแฟเป็นบาริสต้าที่ร้านกาแฟมา
อืม
ถ้าเป็นลาเต้
หลักๆออนใช้เครื่องอะไรบ้างครับ
moka pot ค่ะ
ที่ใช้สกัดเนาะ
หม้อกาแฟ8หม้อชา4แล้วก็ 6 cup 1ค่ะมี5เมล็ดตอนนี้
โอ้
มีเบนสูตรทางร้าน แล้วก็จะมีอาราบิก้าปางขอน แล้วก็จะมีขี้ชะมดค่ะ แล้วก็จะมีบาซิล แล้วก็ห้อยหอมค่ะ
ขี้ชะมดปกติชงเป็นเมนูอะไรแบบ
ได้หมดค่ะ
ได้หมด
ใช่ค่ะ
ตัวเขาเข้มไหม
บางคนจะกลัวว่าเข้มเพราะว่าเป็นโรบัสต้า แต่ว่ากินจริงๆแล้วทานง่าย
เออ
ยิ่งผู้หญิงยิ่งทานง่ายเลยค่ะ บางคนไม่ทานกาแฟแล้วลองทานเริ่มจากขี้ชะมดลูกค้าติดใจเลยค่ะ
ไม่ขึ้นหัวบางคนเขาแบบแพ้คาเฟอีนมาก
ไม่ขม ไม่ค่ะไม่ขมปี๊ดแล้วก็หอมทานง่าย นุ่มถ้าถามหนู เปิดทุกวันค่ะ7 โมงเช้าจันทร์ถึงพฤหัสเปิด7 โมงเช้าถึง2 ทุ่มครึ่งศุกร์เสาร์อาทิตย์7 โมงเช้าถึง4 ทุ่มค่ะ ตรงนี้คือมาทางถ้ามาทางเลียบคลองทวีก็ จะเห็นมหาลัยกรุงเทพธนอยู่ซ้ายมือก็ให้เลี้ยวขวาตรงแยกไฟแดง ตรงเข้ามาประมาณ1 กิโลหมู่บ้านจะอยู่ขวามือค่ะ หมู่บ้านศรีสุริยวงศ์ค่ะ มา ตามแมปได้ค่ะ
Google Map ได้เลย
ฝากด้วยนะคะ
เป๊ะ เห็นบอกมีกาแฟขี้ชะมด
ค่ะ
ขอลองหน่อยทำเมนูอะไรดี
อ่า เป็นเอสเปรสโซ่ไหมคะ
อ่าได้จัดมาเลยครับ
เอสเปรสโซ่ขี้ชะมดได้ค่ะ
บาริสต้านี่ชื่อจุกป่ะเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่
ที่ชะมดเป็นโรบัสต้าใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่จะเป็นบดแล้วจากโรงงานนะคะ กลิ่นคาราเมลอ่ะพี่
เออคาราเมลเออ